โอเค วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับ เกมนี้มันมีตัวละครหลายจากหลายซีรีส์แหละ ทั้ง5D อะไรก็แล้วแต่มากมาย แต่ว่าส่วนตัวเราไม่อินกับอะไรใหม่ๆ ก็เลยอยู่ที่เวอร์ชัน original เนาะ ทีนี้ตัวละครที่ใช้บ่อยสุดก็คือจะเป็นโอเดียน หรือจริงๆในการ์ตูนจะชื่อริชิโดปะมาดูการ์ดนิดสักนิดนึงก่อนจะลุยนะ ผมเน้นการ์ดกับดักนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่เน้นมอนเลเวลสูง หรือโจมตีสูง แต่ทีเด็ดของผมคือตัวนี้ Shadow Slayer นะโจมตี life point ผู้เล่นโดยตรงกับใบนี้ โจมตี life point ผู้เล่นโดยตรงเหมือนกัน แต่ว่า 2 ใบนี้แตกต่างกันคือไอตัวนี้ มันโจมตีตอนที่ฝั่งตรงข้าม อยู่ใน position ป้องกันทั้งหมด แต่ตัวนี้ไม่ว่าป้องกันหรือไม่ป้องกันก็จะตีได้ แต่ว่าพอตีเสร็จปุ๊บ ไอใบนี้มันจะ กลับไปอยู่ใน position ของ การป้องกัน นั่นนะ ส่วนการ์ดที่เหลือก็ ทีเด็ด 2 ใบนี้ ส่วนใบนี้ Mimic King Man Eater Bug ก็จะเป็นตัวที่ flip แล้วฝั่งตรงข้ามจะตายนะครับ แล้วก็สามารถเอาพลังโจมตีของศัตรูเนี่ยมาเป็นของเรา นะ ส่วนใบนี้ก็เหมือนกัน Man Eater Bug ก็คือพอ flip แล้วฝั่งตรงข้ามจะตาย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เพิ่มพลังโจมตี โอเค ไม่พูดเยอะ เดี๋ยวเอาใช่ save โอเค ไม่พูดเยอะอ่ะลุยนะฮะ ความจริงแล้วเกมนี้เนี่ย คนที่แม่งเล่นสนุกด้วยที่สุดเหรอ ก็คือไอ้ตัวนี้ ไม่ใช่เล่นออนไลน์ เพราะว่าเล่นออนไลน์แม่งมั่วซั่วมาก กว่าแม่งจะต่อกว่า แม่งจะดึงเชง คือไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งชื่ออะไร แต่ว่าในนี้มันเขียนว่าเวกาบอล คนแปลกหน้าปะ แล้วก็ deck แม่งจะโกงๆมาก คือแบบแม่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่เล่นกับไอเนี่ยสนุกที่สุดละ มา start life point ที่ 4,000 นะครับ มาหวดกันหน่อย โอเค อยู่ใน position ป้องกัน เราน่าจะตีมันได้ทีหนึ่งแล้วแหละ หมอบการ์ด3ใบ ตามแผน โอเค Shadow Slayer ตี Direct เรียบร้อย ผมไม่ค่อยหวั่นนะ เพราะว่าเรามีการ์ดกับดักต้อง3ใบ เพราะเปิดกับดักแต่ละทีความสามารถพิเศษของไอตัว ละครตัวนี้ที่ใช้เนี่ย แม่งคือ สามารถ เปิดกับดักใบหนึ่งฝั่งตรงข้ามจะเสีย life point 200 ชิบหาย โดนย้อนเกตซะอย่างนั้น อะไรวะ ไม่ได้ กูไม่ยอมเสีย life point ต้นใบนี้นะครับ ก็ใครที่ โจมตีเรา เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน เอาอ่านไม่ได้อีก เมื่อกี้นะใบนี้คือ โอ้โห อ่านยากสกูเลสุ อาร์เมอร์เมื่อผู้เล่นโจมตีฝ่ายเรา เป้าหมายจะโดนทำลาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะ มา Goblin Black Ops โจมตีผู้เล่นโดยตรง ลด โอเค ดีกว่าให้มันมาใช้การ์ดกับการ์ดอื่นๆเรา ให้มันใช้การ์ดกับอะไรเงี้ยแหละ ดีแล้ว มา ได้การ์ดกับดักเพิ่มมาอีกใบมา อันนี้พอมัน หมอบอยู่อย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่รู้มันวางแผนอะไรเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าตีไปก่อนละ เด็กบูอายแน่นอนถ้าไอ เดอะไวท์สโตนอะไรเนี่ย โจมตีซะด้วย ไม่เก็บไว้ใช้ตอน บูอายแม่งออก โอเคเดี๋ยวลองดู แมนบัคอีสเตอร์บัคนะ flip แล้วฝั่งตรงข้ามตาย คิดว่าไม่น่าจะตี life point เราได้แล้วนะ แน่นขนาดนี้ มาบูอายมาแล้ว ใช่ไหมวะ บูอายแอมเบสดากอน ไปกับดัก แท็บโฮ เยี่ยม บูอายมา ไม่ตีวะ โอเค ทวนก่อนเมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้นะครับ ก็คือ เราเปิดการนี้ bottomless trap hole นะ ก็คือผู้เล่นที่ ลงการ์ด monster มากกว่าพลังโจมตีมากกว่า 1,500 ก็คือจะถูกทำลายลงนะ ตอนนี้สถานการณ์คือฝั่งตรงข้ามแม่งมีบูอายเดี๋ยวนะ เอาแบบนี้แล้วกัน flip แล้วก็ขจัดบูอายให้สิ้นซากซะ เยี่ยม แล้วเราก็หมุนภาพนี้ขึ้นมา ไอ้การ์ดใบเนี้ย Witch of the Black Forest ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าแม่งมีจริง มีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ว่าในเนี้ยแม่งคือ ถ้ามันเข้าไปอยู่ในสุสานเนี่ย ก็คือเราสามารถเรียก monster ต่ำกว่า4ดาวมาได้ ซึ่งมันก็จะเรียกไอ้พวกShadow Slayer Goblin Back Off เนี่ย ขึ้นมาให้ผมตี life point ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ คิดมาแล้วฮะ คิดมาแล้ว ยังไม่ใช่กับดัก เก็บไว้ก่อน แม่งเผื่อแม่งมีเซอร์ไพรส์ ฆ่าฉันสักหนึ่งใบได้ไหมล่ะ แล้ว monster กูเต็มเลยเนี่ย ทำไงวะ ลองดูดิ ตีโง่ๆไปหนึ่งทีนั่นไง ตอนนี้แค่ต้องการว่าตี monster ฉันตายสักหนึ่งตัว ก็จะส่งไอ้ Back Off นี้ลงไป โจมตี life point ฝั่งตรงข้ามนะ ผมไม่สู้กับตรงๆนะ เพราะว่าการ์ดที่สู้กับตรงๆเนี่ย แม่ง แพ้ยังแพ้เยอะมาก ค้นพบว่าวิธีตี direct แม่งตรงๆเนี่ยง่ายที่สุดละ นี่ทุกคนทีเด็ด Wall of Disruption ก็คือ ฝั่งตรงข้ามไม่มีมอนกี่ตัวก็คือเอามาคูณ 800 แล้วก็เป็นลดพลังโจมตี อันนี้อย่าง2ตัวน่าจะลดไป เท่าไหร่วะ 8 8 8 2 16 16 พันสามโอ้ผมก็ยังแพ้อยู่ดีอ่ะ ก็เลย บวกอันนี้ไปฮะ คุณใน สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ 500 แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แม่งไปอยู่ใน position ป้องกันได้ แต่ไม่เอาอันนี้เอาแค่โจมตี นะจ๊ะ ชนะแล้วปะเนี่ย ยัง โอ้ย150เนอะ เออ กูก็โดนตี life point จนได้เนาะ มาถึงไคลแม็กซ์แล้วทุกคน ลงการ์ดนี้ไว้ป้องกันตัวเองนิดนึง แล้วก็Goblin Black Ops นะครับ โจมตี Direct 1,300 ชิบหาย ไม่จบง่ายๆว่ะ แต่ถ้าผมเปิดการ์ดกับดักผมใบหนึ่งผมชนะแล้วนะ และมันก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน นี่ Shadow Spell นี่โดนไป200กูชนะแล้ว เยี่ยม วิกบอลกูชนะมึงวะ